ตอนนี้ทีมเรือกำลัง
เขียนเลข1และเลข2 นะคะม้วนมา 2 อันนะคะแล้วก็เอามาทางนี้
สวมชุดชูชีพนะครับเพื่อป้องกันความ จะเป็นทีมของ สุภาพสตรีก่อนท่านผู้ชม
อีกอันหนึ่งเขียน
เขาจะต้องแจกเสื้อชูชีพเนาะ
หัวยางมาหรือยังคะหัวยางสีอะไรเอ่ย น้องก้อยรับเอกสารด้วยนะคะเงินบำรุงทีม
ต้องรับเสื้อไปสวม ชูชีพนะครับเพื่อความปลอดภัย
ท่านมารับ สีน้ำเงินพร้อมแล้วนะคะท่านไปลงเรือได้เลยนะคะ ก็ลงน้ำ นะคะสำหรับเรือตอนนี้ท่านไปเทียบที่ท่าได้เลยนะคะเทียบท่าได้เลยแล้วก็ เทียบท่านะคะเรือเทียบท่านักกีฬาพร้อมลงเรือนะคะ
เอาเทียบท่านะครับแล้วก็
เดี๋ยวนะ เรียงกันเนาะ
นัก ฝีพายทั้ง9นะครับจะเป็นบ้านอ้อหมู่ 7บ้านห้วยยางหมู่ 13 เรือแล้วเริ่มครับลำเรือที่เราจะ
โอเค เดี๋ยวนะครับนะพร้อมกันนะครับ
เข้าจุดสตาร์ทนะครับ
1 2
ปล่อยตัว
1 2อีกหนึ่ง
สำหรับที่จะ ออกนะครับในน่านน้ำ
1 2
ของการแข่งขัน
โอเคขอบคุณมากนะครับ
เรือพายประเภท
เชิญ นะครับผมนี่เรือใช่ไหม
ประจำตำบล 9 ฝีพายในวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 2506ครับผม
นี่ทีม เจ้าแม่ตอนนี้ทีมเรือเจ้าแม่ศรีวันกำลัง
สีวัน น้ำเงิน บ้านห้วยลู่ที่2ครับผมนำเรียนให้ทราบตามนี้ครับ
บรรจุฝีพายเจ้าแม่ศรีวันท่านผู้ชม กำลัง
ประเภท9ฝีพายภายในตำบลนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ 40ฝีพายนะครับก็เป็นเรือ
บรรจุฝีพาย สู่ เรือนะครับ
สั่งเข้านะครับแล้วก็อำเภอ ต่างๆนะครับในจังหวัดศรีท่านนายก
เป็นทีมเจ้าแม่ศรีวัน 9 ฝีพาย
สุวิทย์ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับส่งบุคลากรที่มี ฝี
สำคัญนะคะท่านผู้ช่วยสง่าอยู่ร้อยเชิญที่ประพิธีด้วยนะคะพบท่านผู้ช่วยป้องกันด้วย
กำลังเช็ค เพื่อความพร้อมจะได้ลงไป ทำการแข่งขัน
ด่วนๆนะคะ
ก็เป็นประเพณีจัดมาทุกปีนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็กระดังมากนะครับ
เยี่ยมท่านผู้ชมตอนนี้ทีมเจ้าแม่ศรีวันนะกำลังเจ้าแม่ศรีชัยนะครับ
เรื่องของกีฬานะครับประเภทฟุตบอลก็เช่นเดียวกันนะครับ มัธยมปลายนะครับก็อำเภอกันทรลมแชมป์ กีฬาเจ็ดสีนะครับ
กำลังเช็ค
ส่วนอายุ 25 ปีก็เป็นโรงเรียนกีฬา
ฝีพายนะครับ ทีมเจ้าแม่ศรีวันกำลังที่จะไปต้นทุนนะครับเนาะโชคดีโชคดีครับ ฝากช่วยเชียร์ ให้กำลังใจด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เจ้าแม่อะไรศรีชัยหรือไม่แน่ใจ
ระยะ ของภายในตำบลนะครับ
ศรีชัย กำลังที่จะ
จุดปล่อย
ขึ้นไปที่ต้นทุนแล้ว
เรือก็เข้าถึงเส้นชัยระยะทาง300 เมตรครับผม
300 เมตรท่านผู้ชม
เรือวันพรุ่งนี้แข่ง ฝีพายแล้วก็มีการลอยกระทงด้วยนะครับลอยกระทงที่
บ้านนี้เป็นใช้ภาษาเขมรสื่อสารบอก
จากบ้านอ้อหมู่7 ลู่ที่1
เขาเวลาพูดภาษาเขมรบ่ เขมรทั้งหมู่บ้านเลยเหรอครับ
แต่ทุกวันนี้เขาส่วนมากเขาพูดไทย
รับก่อนยังไม่หมด ยังไม่หมดครับ
แต่ว่าดั้งเดิมเป็นธรรมเนียมเขมรเหรอครับเขมรเนาะเขมรสุรินทร์เหมือนกันเนาะ
ครับ
อ๋อเหรอ หมู่บ้านนี้กี่หลังคาครับผม
โอ้หมู่บ้านนี้มัน เกือบถึง200ครับ
อ๋อเหรอ
บ้านตะคีบ้านฝางด้วยบ้านห้วยยางด้วย
ไปรอที่เส้นปล่อย
อ๋อ
เรือเลยนะครับผม
ธรรมเนียมก็คือสื่อสารภาษากันก็ภาษาท้องถิ่นภาษาเขมรเนาะ
ครับครับ
โอ้น่ารักจังเลย
ภาษาท้องถิ่นกับภาษาเขมรนะแต่ว่าเด็กน้อยมันเกิดมาก็มัน
อ๋อ อ๋อ จามันก็เปลี่ยนตามก็คือสื่อสารเป็นภาษากลางเนาะ
เรียน ครับ
แต่ก็ยังอนุรักษ์สืบสานด้วยการภาษาถิ่นอยู่
ครับ
เหมือนเดิมนะพ่อโอ้ดีจังเลย
ครับ
อ๋อ มีแต่เขมรเป็นหลักเนาะในหมู่บ้านเนาะ
ครับ คนแก่
อืมดี ครับคนแก่เก่าแก่ก็
ครับ
ยัง
ทีม
พูดภาษาท้องถิ่นอยู่เนาะ
ชายที่จะทำการแข่งขันในคู่ต่อไปนะคะ
ดีใจดี ขอบคุณพ่อมากเด้อขอบคุณครับผมโอ้โชคสื่อสารภาษาท้องถิ่นน่ารักจังเลยเนาะพ่อเนาะ
ทีมของหมู่ 2นะคะกับหมู่ที่6 เมืองน้อยหมู่ 6 ทีมชายมาแล้วนั่งเก้าอี้เลยนะคะ
ขอบคุณนะพ่อครับครับ
เราจะได้
ธงแดงนะครับธงแดงธงแดงก็จะเป็น บ้านห้วยยางในลู่ที่2ธงสีน้ำเงิน ก็จะเป็นบ้านอ้อหมู่7นะครับตอนนี้จำมาแล้วครับผมออกจากตอนนี้ดูไม่ถนัด ขออภัยนะครับผมมาเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับผมมาแล้วครับจำมาอ้อสีแดง คู่ขี้สูสีแล้วก็มองอย่างนี้ก็เหลื่อมกันนิดๆนะครับ เข้ามาแล้วครับจำแล้วครับผมจำบึดจำบึดนะครับจำบึดจำบึดออกมาแล้วครับเร่งเครื่องเร่งเต็มสปีด โดยฝีพายแต่ละท่านก็มีหน้าที่ โดยเฉพาะนายท้ายเรือต้องคัดเรือให้นิ่งหางเสือต้องตรง เอาในคู่ขี้สูสีนะมา ห้วยยาง ห้วยยาง ประธานสภากับรองประธานสภาใส่เต็มที่เต็มเดียว เหลืออีกประมาณ100 เมตรที่จะเข้าสู่เส้นชัย เอาละห้วยยางจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดนะครับแรง เก่งฝีพายเต็มสปีดนะครับยังเหลื่อมอยู่ นะครับตอนนี้น้ำเงินก็คือ ห้วยยาง เอาสูสีคู่ขี้สูสีกรรมการตัดสินว่าไงเอาละครับ20 บาท ว่ายาง แดง เข้าเส้นชัยครับ ของประธานสภาบินหวังจรารองประธานก็ยังได้รองเหมือนเดิมนะครับ ท่าน สมบูรณ์ จังอิน ครับคู่แรก สำหรับคู่ที่สองเปิดหัวด้วยประเภทชาย ระหว่างบ้านเมืองหลวงหมู่สองกับบ้านเมืองน้อยหมู่หก เรียนเชิญเตรียมความพร้อมได้นะครับนักกีฬาทั้ง9ฝีพาย นะ ขอบคุณ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นบ้านอ้อ ขอบคุณผู้นำท้องที่ท้องถิ่นบ้านห้วยยางขอบคุณไปอย่างสูงครับผม นึกว่าซ้อมแต่ยกน้ำหนักคือยกแก้ว <laughs> เอ้ย ไม่ต้องเสียใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสร้างความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันภายในตำบล เมืองหลวงของเรานะครับโดยการบริหาร ส่วนตำบลเมืองหลวงได้จัดงบประมาณมาให้กับเรานะครับ9 คนนะครับ
นี่เป็น เรือประเภทชายท่านผู้ชม9ฝีพาย
บ้านเมืองน้อยหมู่หกน้ำเงิน เจ้าแม่ศรีวันแม่ย่านางแม่คงคาแม่ธรณีคุ้มครองรักษานะครับขอให้ชนะเด้อ
กำลัง บรรจุฝีพายขึ้นไปจุดต้นทุ่นนะครับ
เมืองหลวงหมู่สอง เจ้าแม่ศรีชัยแดง แม่ยานางแม่คงคาแม่ธรณีคุ้มครองรักษาขอให้ชนะเด้อ
ต้องสวม เสื้อ ชูชีพด้วยท่านผู้ชมเนื่องจากป้องกัน ในด้านความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ จะต้องสวมเสื้อชูชีพทุกท่าน ที่ ลงไปร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้
มันก็ว่ากันไป เก้าท่าน แล้วก็ พายไปยังจุดสตาร์ท ในร่องน้ำที่หนึ่งและร่องน้ำที่สอง
นะคะ9คู่ด้วยกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเรายังอยู่ที่คู่ที่2ประเภททีมชายนะตอนนี้อยู่หน้าจุดสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็หมู่คู่ที่3หญิง ส่งตัวแทนกับลูกให้เสร็จเลยนะคะเจอทางด้านนี้ค่ะ
ส่งตัวแทนนะครับ น้องนิกกี้หมู่สี่กับโชหมู่แปดประเภทหญิงคู่ที่สามออกมาแล้วนะครับผม จากร่องน้ำทางทิศตะวันออก ระหว่าง เมืองหลวงหมู่สอง เรือเจ้าแม่สีชัยแดง เมืองน้อยหมู่หก เรือเจ้าแม่สี วันน้ำเงิน ขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว เมืองหลวงหมู่สองอยู่ไหน เมืองน้อยหมู่หกอยู่ไหน ขอบคุณครับ กำลังเล่นในเจ้าฝีพายมาแล้วครับบึดจะมุดมาแล้วครับจอยออกจากจุดสตาร์ทมาได้ ประมาณ90 เมตร สีน้ำเงินก็จะเป็นเมืองน้อยหมู่หกสีแดงเมืองหลวงหมู่สอง แดงกับน้ำเงิน เมืองหลวงเมืองน้อย เมียน้อยกับเมียหลวง <laughs> ขออภัยนะครับ เอาละอึดจำอึดละแข่งกันมาตามฝีพายคู่ขี้สูสีอย่างยิ่งแล้วกับเราก็ตอนนี้แข่งลาลักษณะไม่หายใจ หายคอนะครับบางคนว่าเรือพายเป็นยังไงวันนี้ก็มาชมมาเชียร์กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายระหว่างเมืองหลวงหมู่สองกับบ้านเมืองน้อยหมู่หกออกเชียร์ว่าตอนนี้ว่ายังไงน้ำเงินมาน้ำเงินจะเหลื่อมนิดนิดแดงว่ายังไง แดงว่ายังไงน้ำเงินว่ายังไงน้ำเงินน้ำเงินช่วงฝีพายลักษณะเป็นว่าโอ้น้ำเงินน้ำเมืองน้อยหมู่หกน้ำเงินบ้านเมืองน้อยหมู่หกโอ้ย ข่าวสัจใจ ชนะเมืองหลวงหมู่สองนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับฝีพายทั้ง9ท่าน ขอแสดงความ เสียใจนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะ ต่อไปคู่ที่สองคู่ที่สาม
คู่ที่สามนะนักกีฬาพร้อมแล้วนะคะ นักกีฬาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวรอชูชีพเรือเทียบท่านะคะ สี่นะคะจะเป็นเรือ สีน้ำเงินนะคะเจ้าแม่สีชัย
ตอนนี้
แล้วก็บ้านโพหมู่ที่8นะคะที่สอง หญิงบ้านโพนะพบกับบ้านที่สี่
ก็จะสับเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวทีมนี้ลงทีมที่สอง
นะคะ ลูกที่หนึ่งนะคะจะเป็นของ
ทีมนี้ก็จะลงต่อไปแข่งในรอบต่อไป
ลูกเรือสีน้ำเงินนะเจ้าแม่สีชัย
บรรยากาศก็คึกคักก็มีสองลำสลับสับเปลี่ยนกันท่านผู้ชม
ส่วนบ้านหนองอินทรีเป็นลูกที่สองนะคะ พายค่ะโมเจ อ๋อขออภัย <laughs> อ้าวแม่สีวันธงสีน้ำเงินนะคะ
ก็จะสลับกันต่อไปทีมสุภาพสตรีแข่งต่อไปท่านผู้ชมสับเปลี่ยนกันเสื้อชมพูจะต้องสวมเสื้อชูชีพด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าป้องกัน ในด้านความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็น ทีมของสุภาพสตรีโอ้ ตอนนี้กำลังบรรจุฝีพายลงสู่สนามท่านผู้ชม เป็นสุภาพสตรีล้วนๆเลยท่านผู้ชม ที่บรรยากาศนะท่านผู้ชม ไปแล้วท่านผู้ชม
นักกีฬา
ผู้ควบคุมเรือก็จะเป็น สุภาพบุรุษนะเป็นผู้เป็นนายท้ายนะครับ ตอนนี้กำลังไปแล้ว
ไปแล้วครับหญิงคู่ที่3เรือยาว9ฝีพาย